สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ประจำปี 2565 กันนะครับ ซึ่งเป็นอัตราภาษี ที่วันนี้เนี่ยรัฐบาลเขาได้ออกพระราชกฤษฎีกากำหนดอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่เขาจะมีการจัดเก็บภาษีสำหรับพี่น้องประชาชนบุคคลทั่วไปในปี 2565 นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในรายละเอียดกันนะครับว่าอัตราภาษีที่เราจะต้องชำระ ในเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเขากำหนดเอาไว้อย่างไรนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้มีหนังสือ นะครับเป็นหนังสือที่ว3043 ลงวันที่ 20 ธันวาคม 2564 นะครับแจ้งเรื่อง รัฐบาลเขาได้ออกพระราชกฤษฎีกากำหนดอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในปีพุทธศักราช 2564 นะครับซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 64 นะครับ แล้วก็มีผลถัดจากวันประกาศ นะครับก็คือมีผลบังคับใช้เนี่ยตั้งแต่ 14 ธันวาคม 2564 นะครับ โดยในสาระสำคัญเนี่ยเป็นการกำหนดอัตราภาษีตามประเภท การใช้ประโยชน์หรือเงื่อนไขสำหรับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย ในปีพ.ศ. 2565 เป็นต้นไปนะครับ สำหรับผู้เสียภาษีเนี่ยนะครับ ก็ยังคงได้รับการยกเว้นมูลค่าภาษีตามมาตรา 40 41 96 นะครับรวมถึงการได้รับการบรรเทาการชำระภาษีตามมาตรา 97 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไปดูในรายละเอียดของพระราชกฤษฎีกา ฉบับนี้กันก่อนนะครับ โดยในรายละเอียดของพระราชกฤษฎีกา ฉบับนี้นะครับ เขาในสาระ สำคัญนะครับ ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างในวงเล็บที่1นะครับที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม วงเล็บกอไก่เนี่ยถ้ามูลค่าของฐานภาษี ไม่เกิน75ล้านบาทนะครับก็คือต่ำกว่า75ล้านบาทลงมาเนี่ย ให้ใช้อัตราภาษีร้อยละ 0.01 นะครับที่ดินเกษตรกรรมนะครับก็อาจจะใช้ในเรื่องของการ ปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์การทำประมงเป็นต้นนะครับนี่ในเรื่องของการเกษตรกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามูลค่าของฐานภาษีก็หมายถึงว่าที่ดิน ที่เราใช้ในการทำการเกษตรเนี่ยนะครับถ้า มูลค่าไม่เกิน75ล้านก็เสียภาษีที่อัตราร้อยละ 0.01% นะครับ วงเล็บขอไข่ ถ้ามูลค่าของฐานภาษีในส่วนที่เกิน 75 ล้านบาท เกิน 75 ล้านบาทนะครับ แต่ไม่เกิน 100 ล้านบาท ให้ใช้อัตราภาษีร้อยละ 0.03 นะครับ 75 แต่ไม่เกิน100 ล้าน 0.03 วงเล็บคอควายนะครับ ถ้ามูลค่าฐานภาษีส่วนที่เกิน 100 ล้านบาทขึ้นไป แต่ไม่เกิน 500 ล้านบาทเนี่ย อัตราภาษีร้อยละ 0.05 งองู ถ้ามูลค่าฐานภาษีเกิน 500 ล้านบาทนะครับ แต่ไม่เกิน 1,000 ล้านบาท อัตราภาษีร้อยละ 0.07% นะครับ วงเล็บจอจาน มูลค่าฐานภาษีส่วนที่เกิน 1,000 ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ร้อยละ 0.1 นะครับ ร้อยละ 0.1 ถ้า 1,000 ล้านบาทขึ้นไปนะครับ นี้เป็นวงเล็บ 1 ที่ดินที่เป็นใช้ประโยชน์ในการประกอบการเกษตรกรรมนะครับ ในวงเล็บที่2เนี่ยเป็นที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์สำหรับเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ในวงเล็บกอไก่ ที่ดินสิ่งปลูกสร้างซึ่งเจ้าของเป็นบุคคลธรรมดานะครับ และก็ใช้เป็นที่อยู่อาศัย และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร์นะครับ วงเล็บกอไก่ก็คือเป็นเจ้าของเป็นบุคคลธรรมดา อยู่อาศัยเองนะครับ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านด้วย อัตราภาษีวงเล็บ1เนี่ย ถ้ามูลค่าของฐานภาษีก็คือที่ดินและบ้านของเราสิ่งปลูกสร้างเนี่ยไม่เกิน 25 ล้านบาทนะครับ ไม่เกิน 25 ล้านบาท ให้ใช้อัตราภาษีร้อยละ 0.03 2. ถ้ามูลค่าฐานภาษีเกิน 25 ล้านบาทขึ้นไปแต่ไม่เกิน 50 ล้านบาท อัตราภาษีร้อยละ 0.05 นะครับ 3. มูลค่าฐานภาษีส่วนที่เกิน 50 ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ก็ให้ใช้อัตราภาษีร้อยละ 0.1 นะครับ อันนี้เป็นที่ดินซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ เป็นบุคคลธรรมดา เราอยู่อาศัยเองแล้วก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านด้วยนะครับ เราเป็นเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างด้วยนะครับ วงเล็บขอไข่ สิ่งปลูกสร้างที่เจ้าของซึ่งเป็นบุคคลธรรมดานะครับ แล้วก็ใช้เป็นที่อยู่อาศัย และก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร์นะครับ ในวงเล็บ2เนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ วงเล็บ2ในวงเล็บขอไข่จะแตกต่างวงเล็บกอไก่นะครับ วงเล็บขอไข่คือสิ่งปลูกสร้าง เราเป็นเจ้าของสิ่งปลูกสร้าง แต่ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินนะครับ จะไม่เหมือนกับวงเล็บกอไก่ คือเราเป็นเจ้าของบ้าน เป็นบุคคลธรรมดานะครับ มีชื่ออยู่อาศัย มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน แต่อาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินนะครับ อัตราภาษีวงเล็บ1ก็คือ มูลค่าฐานภาษีไม่เกิน40ไม่เกิน 40 ล้านบาทเนี่ยให้ใช้อัตราภาษีร้อยละ 0.02 2 วงเล็บ 2 ถ้ามูลค่าของฐานภาษีในส่วนที่เกิน 40 ล้านบาทขึ้นไป แต่ไม่เกิน 65 ล้านบาท ให้ใช้อัตราภาษีร้อยละ 0.03 นะครับ วงเล็บ 3 ถ้ามูลค่าของฐานภาษีในส่วนที่เกิน 60 ล้านบาท เกิน 65 ล้านบาท แต่ไม่เกิน 90 ล้านบาทเนี่ยให้ใช้อัตราภาษีร้อยละ 0.05 นะครับวงเล็บ 4 วงเล็บ 4 ในข้อขอไข่เนี่ยนะครับถ้ามูลค่าของฐานภาษีในส่วนที่เกิน 90 ล้านบาทขึ้นไป ให้ใช้อัตราภาษีร้อยละ 0.1 นะครับนี่คือ ในวงเล็บขอไข่ก็คือ สิ่งปลูกสร้างที่เราอยู่เองนะครับเป็นบุคคลธรรมดาอยู่อาศัยเองมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับซึ่งไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินนะครับก็จะใช้อัตราตามนี้นะครับ ต่อมาวงเล็บคอควาย ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยกรณีอื่นนอกจากการใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยตามวงเล็บกอไก่และขอไข่ นะครับอันนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับ ตรงวงเล็บกอไก่ก็คือเราเป็นเจ้าของที่ดิน เจ้าของบ้านเป็นบุคคลธรรมดามีชื่อในทะเบียนบ้านอยู่อาศัยเองวงเล็บขอไข่คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินแต่ว่าเป็นเจ้าของสิ่งปลูกสร้างมีชื่อ นะครับเราอยู่อาศัยเป็นเจ้าของบ้านนะครับ ถือนอกเหนือจากวงเล็บกอไก่และขอไข่นะครับใน วงเล็บคอควายนะครับก็คือที่ดินสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยในกรณีอื่นเนี่ย วงเล็บ 1 มูลค่าของฐานภาษี นะครับถ้าไม่เกิน50ล้านบาทเนี่ยให้ใช้อัตราภาษีร้อยละ 0.02 วงเล็บ 2 มูลค่าฐานภาษีส่วนที่เกิน50ล้านบาทแต่ไม่เกิน75ล้านบาทเนี่ยให้ใช้อัตราภาษีร้อยละ 0.03 นะครับ วงเล็บ 3 ถ้ามูลค่าฐานภาษีส่วนที่เกิน75ล้านบาทแต่ไม่เกิน100ล้านบาท อัตราภาษีร้อยละ 0.05 วงเล็บ 4 ถ้ามูลค่าของฐานภาษีในส่วนที่เกิน100ล้านบาทขึ้นไป ก็ให้ใช้อัตราภาษีร้อยละ 0.1 นะครับนี่คือในวงเล็บคอควายนะครับกรณีที่ดินสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยกรณีอื่น นะครับ ต่อมาในวงเล็บ 3 กรณีที่ดินสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์อย่างอื่นนอกจากวงเล็บ 1 หรือวงเล็บ 2 นะครับ ก็คือที่ดินที่ใช้ในการพาณิชย์นะครับไม่ได้เป็นที่อยู่อาศัย นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นที่ดินที่ใช้ประโยชน์อย่างอื่นที่เกี่ยวกับการพาณิชย์พวกนี้นะครับวงเล็บกอไก่ถ้ามูลค่าของฐานภาษีไม่เกิน50ล้านบาทให้ใช้อัตราภาษีร้อยละ 0.3 วงเล็บขอไข่มูลค่าของฐานภาษีในส่วนที่เกิน50ล้านบาทแต่ไม่เกิน200ล้านบาทให้ใช้อัตราภาษีร้อยละ 0.4 วงเล็บคอควายมูลค่าของฐานภาษีในส่วนที่เกิน200ล้านบาทแต่ไม่เกิน 1,000 ล้านบาทอัตราภาษีร้อยละ 0.5 วงเล็บงองูมูลค่าของฐานภาษีส่วนที่เกิน 1,000 ล้านบาทแต่ไม่เกิน 5,000 ล้านบาทอัตราภาษีร้อยละ 0.6 วงเล็บจอจานมูลค่าของฐานภาษีในส่วนที่เกิน 5,000 ล้านบาทขึ้นไปอัตราภาษีร้อยละ 0.7 นะครับอันนี้เป็นที่ดินสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ ในเรื่องของการพาณิชย์นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของ กรณีที่เป็นที่อยู่อาศัยหรือในการเกษตรกรรมนะครับที่เป็นการพาณิชย์ที่เป็นการหารายได้นะครับ ต่อมาในวงเล็บ 4 ก็คือที่ดินสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งไว้ว่างเปล่าไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพนะครับ อัตราภาษีวงเล็บกอไก่เนี่ยถ้ามูลค่าฐานภาษีไม่เกิน50ล้าน อัตราภาษีร้อยละ 0.3 วงเล็บขอไข่มูลค่าของฐานภาษีส่วนที่เกิน50ล้านบาทแต่ไม่เกิน200ล้านบาทอัตราภาษีร้อยละ 0.4 วงเล็บคอควาย มูลค่าฐานภาษีในส่วนที่เกิน200ล้านบาทแต่ไม่เกิน 1,000 ล้านบาท อัตราภาษีร้อยละ 0.5 วงเล็บงองู มูลค่าภาษีเกิน 1,000 ล้านบาทแต่ไม่เกิน 5,000 ล้านบาทอัตราภาษีร้อยละ 0.6 วงเล็บจอจานมูลค่าฐานภาษีส่วนที่เกิน 5,000 ล้านบาทขึ้นไป อัตราภาษีร้อยละ 0.7 นะครับอันนี้เป็นกรณีของที่ดินสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพนั่นเองนะครับ นี่คือใน รายละเอียดของพระราชกฤษฎีกากำหนดอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2564 นะครับซึ่ง ในพระราชกฤษฎีกานี้เนี่ย นะครับเขาให้ใช้อัตราภาษี สำหรับการจัดเก็บภาษีตั้งแต่ปีภาษีพ.ศ. 2565 เป็นต้นไปนะครับ ทีนี้เนี่ย ในพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะครับ เขาก็ยังคง ให้ผู้เสียภาษีนะยังคงได้รับการยกเว้น มูลค่า ฐานภาษีตามมาตรา 40 41 96 และมาตรา 97 นะครับก็ยังได้รับการยกเว้นอยู่นะครับ ทีนี้เราลองมาดูในมาตราต่างๆเหล่านี้ดูนะครับว่า เขายกเว้นอย่างไรนะครับในมาตรา 40 เนี่ย กรณีที่ดินสิ่งปลูกสร้างซึ่งเจ้าของเป็นบุคคลธรรมดานะครับใช้ประโยชน์ในการ เกษตร นะครับ ให้ได้รับการยกเว้นมูลค่าของฐานภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างภายในเขตท้องถิ่นนั้นนะครับท้องถิ่นเดียวรวมกันเนี่ย ในการคำนวณภาษีไม่เกิน50ล้านบาท นะครับ เพราะฉะนั้น มูลค่านะครับจะได้รับการยกเว้นภาษีเนี่ยก็คือ มูลค่าฐานภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างไม่เกิน50ล้านบาทก็หมายถึงว่า ถ้าที่ดินที่เราใช้ทำการเกษตรเนี่ยมูลค่า ไม่เกิน50ล้านบาทก็ได้รับการยกเว้นภาษีนะครับก็คือไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองนะครับ ต่อมาใน มาตรา 41 นะครับกรณีที่ดินสิ่งปลูกสร้างซึ่งเจ้าของเป็นบุคคลธรรมดา แล้วก็ใช้เป็นที่อยู่อาศัย โดย มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับก็คือเป็นเจ้าของที่ดินสิ่งปลูกสร้างเป็นเจ้าของที่ดินด้วยเป็นเจ้าของบ้าน เป็นบุคคลธรรมดา นะครับอยู่อาศัยเองแล้วก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ในวันที่1มกราคมของปีภาษีนั้นก็คือในปีภาษี 2565 นะครับ ได้รับการยกเว้น ภาษี นะครับถ้ามูลค่าฐานภาษีเนี่ยไม่เกิน50ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าบ้านของเราเนี่ยมูลค่าที่ดินสิ่งปลูกสร้างไม่เกิน50ล้านบาทก็ได้รับการยกเว้น ไม่ต้องเสียภาษีนะครับตามมาตรา 41 นะครับ ต่อมาเนี่ยวรรคต่อมากรณีที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับบุคคลธรรมดาเป็นเจ้าของสิ่งปลูกสร้างแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดิน นะครับเป็นเจ้าของสิ่งปลูกสร้างไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินและก็ใช้สิ่งปลูกสร้างดังกล่าวเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยและก็มีชื่อในทะเบียนบ้านในวันที่1มกราคมของปีภาษี ได้รับการยกเว้นนะครับถ้ามูลค่าฐานภาษีไม่เกิน10ล้านบาทก็คือมูลค่าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ถ้ามูลค่าของสิ่งปลูกสร้างไม่เกิน10ล้านบาทท่านได้รับการยกเว้นภาษีนะครับอันนี้เป็นกรณีที่ บุคคลธรรมดาเป็นเจ้าของสิ่งปลูกสร้างนะครับเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เราใช้อยู่อาศัยมีชื่อในทะเบียนบ้านด้วยนะครับถ้ามูลค่าไม่เกิน10ล้านบาทเนี่ยก็ได้รับการยกเว้นภาษีนะครับ ทีนี้ใน มาตรา 96 นะครับ มาตรา 96 เนี่ยเพื่อเป็นการบรรเทาภาระ เป็นการบรรเทาการชำระภาษีใน3ปีแรก ของการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามพระราชบัญญัตินี้ให้ยกเว้นการจัดเก็บภาษีสำหรับเจ้าของที่ดินสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาและใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม นะครับ ต่อมาในข้อ 97 เนี่ยมาตรา 97 เพื่อเป็นการบรรเทาภาระภาษีใน 3 ปีแรกของการจัดเก็บภาษีสิ่งปลูกสร้าง กรณีที่ผู้เสียภาษีได้รับการประเมินภาษีจำนวนที่สูงกว่า จำนวนภาษีโรงเรือนและที่ดิน หรือภาษีบำรุงท้องที่ที่ต้องเสีย หรือพึงชำระก่อนปีที่ การจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมีผลใช้บังคับ ให้ผู้เสียภาษีชำระภาษีตามจำนวนที่ต้องเสียหรือพึงชำระในปีก่อน เหลือจำนวนภาษีเท่าใดให้ผู้เสียภาษีชำระดังนี้ก็คือปีที่1ร้อยละ25ของจำนวนภาษีที่เหลือ วงเล็บ2ปีที่2เนี่ยร้อยละ50ของจำนวนภาษีที่เหลือและปีที่3ร้อยละ75ของจำนวนภาษีที่เหลือนั่นเองนะครับ นี่คือ อัตราภาษีต่างๆนะครับที่ เราจะต้องชำระในปีภาษี 2565 และอัตราภาษีที่เราได้รับการยกเว้นนั่นเองนะครับ